เวลาจะลบโค้ด โดยใช้ Doctor Api ครับ โดยเฉพาะรถ Yamaha เนาะ มีปลั๊กอยู่มากมายหลายแบบเหลือเกิน จะใช้ทิ้งหรือผมรู้สึกว่าผมปวดหัวมากเลย ไม่รู้จะเอารุ่นไหนไปใส่รุ่นไหน อยู่ข้างหน้ามั่งอยู่ข้างหลังมั่งอยู่ใน อะไรอ่ะ อยู่แถวแบตเตอรี่บ้าง ใช้ ปลั๊กอะไรนักหนาก็ไม่รู้เวียนหัวหมดแล้วหาก็ไม่เจอ ก็เลยลองสั่ง ปลั๊กพ่วงมาที่แรกสั่งมาสามปลั๊กก่อนแบบนี้ ก็ยังไม่ work ครับผมว่า แต่นี้นี่ครับ ได้แบบนี้มาครับ จะเป็นปลั๊กไหนขอให้บอกกันตอนนี้ ให้มันรู้เรื่องกันไปเลยไม่ไหวแล้ว ได้ทุกรูปแบบครับ นี่ครับแบบนี้ครับ หวานเจี๊ยบครับงานนี้